ถึงแล้วค่ะม่อนแกะเขาค้อใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามาที่ม่อนแกะเขาค้อกัน ก่อนเข้ามีข้อควรปฏิบัติให้เราอ่านด้วยนะ
ก็ผู้ใหญ่สี่ร้อยแล้วก็เด็กสี่สิบบาท แต่ว่าเอาไปเป็นส่วนลดได้ยี่สิบบาท ก็เท่ากับได้คืนมา
พี่ครับ <laughs>
ห้าใบก็
เพิ่งตื่นค่ะ เดินเข้าไปกันแล้วค่ะ
เราก็เพิ่งตื่นค่ะ
เที่ยวชมบนเขาสวนดอกไม้มันก็จะมีข้อดีและข้อเสียต่างกันในช่วงเทศกาลอย่างที่รู้กันละค่ะ ข้อเสียเวลาเดินทางรถติด แย่งกันกิน แย่งกันใช้ แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งมองให้แล้วมีความรู้สึกว่าใจฟูมีความสุขกับการเที่ยวในวันหยุดยาว เราก็จะได้ดอกไม้สดสวยๆแน่นกับบรรยากาศดีๆ ดอกไม้ในช่วงหน้าหนาวนั้นก็จะสวยงามอยู่แล้วค่ะ ย้อนไปอีกช่วงหนึ่งเราก็จะเที่ยวในช่วงที่แบบรอเขาเที่ยวเสร็จก่อนแล้วเราค่อยไป แต่ปรากฏว่าเวลาที่เรามาแล้วนะคะ ดอกไม้กับบรรยากาศก็จะคนละ feel เลย คนละความรู้สึก ดอกไม้ก็จะเริ่มเหี่ยวแห้ง บรรยากาศเราก็ไม่ได้สัมผัสกับความเย็น ใช่แล้วค่ะ ที่นี่คือม่อนแกะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปดูภูเขาทะเลหมอก บนเขาค้อกันค่ะ ตารางทริปที่เราจัดเตรียมกันไว้ มีรายการเยอะแยะมากมายที่เราจะแวะกัน แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเราก็ตัดออกหลายรายการเหมือนกันนะ นั่นแหละค่ะ เนื่องจากว่ารถติดมาก ก่อนเข้าที่พักเราก็แวะม่อนแกะกัน บรรยากาศที่นี่ถือว่าดีเลยค่ะ น้องแกะนั้นตัวใหญ่ฟูน่ารักมาก และที่สำคัญขนน้องนุ่ม ภายในม่อนแกะเราก็ซื้อตั๋วเข้ามากันค่ะ ก็จะมีราคาเด็กและผู้ใหญ่ ที่เนี่ยก็จะมีกาแฟให้เรา นั่งดื่มชิลๆสบายๆเหมือนคาเฟ่ ใครที่อยากไปเล่นกับน้องแกะ เดินชมบรรยากาศสวยๆ มีจุดให้ถ่ายรูปหลายจุดเหมือนกันนะนู่นนะคะ Thee Danesan ก็เดินนำหน้าไปเพื่อที่จะไปดูแกะ มีทางเดินให้เดินเข้าไป เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเจออะไรบ้าง จะมีแกะเยอะไหม หรือเป็นที่นอน หรือเป็นอะไรก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่ง ดูเหมือนว่าคิวจะเยอะนะ คุณน้าก็เลยชวนไปเราออกไปดูข้างนอกกันดีกว่า บางจุดก็เป็นต้นไม้ประดิษฐ์ค่ะ อย่างเช่นดอกซากุระ แต่ว่านอกนั้นเป็นดอกไม้จริงนะ ทีแรกก็เหมือนไม่อยากเข้ามา แต่พอเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่า อืม มันก็ดีนะ โอเค หลายๆจุดเลยแหละ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว้าวมากที่สุดนั่นก็คือน้องแกะนั่นแหละค่ะ เคยไปแต่ฟาร์มแกะที่ที่เขาโชว์แกะ แต่ว่าเป็นน้องแกะที่ตัวเล็กๆ ผอมๆ ขนไม่ได้ปุยฟูขนาดนี้ ที่นี่บอกเลยว่าเราประทับใจมาก ซึ่งน้องแกะนั้นตัวใหญ่มาก ขนก็นุ่ม เพลินมากเลยค่ะ เดินดูยังไงจะให้ทั่วเนาะ ตามภาษา Thee Danesan เขานั่นแหละค่ะ สนุกกับการเก็บภาพเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราเล่นกันนะคะ Thee Danesan กับคุณน้าคุณยายก็จะมาถ่ายรูปตรงจุดนี้ ก่อนหน้านี้มีการลงคลิปแล้วก็ปล่อยภาพไปบางส่วนแล้วนะ อย่าลืมย้อนดูด้วยนะ นั่นแหละค่ะ ตามวัย Thee Danesan เขาก็จะมีความสนุกความเล่นของเขา แต่ที่แน่ๆ เวลาที่น้าถ่ายคลิปหรือภาพนิ่งหรือใดๆก็แล้วแต่ที่เขาต้องการในมุมแบบส่วนตัวบ้าง ก็จะไม่ส่วนตัวแล้วนะ เพราะว่ามี Thee Danesan จอมป่วนของเรานั่นเอง หลานจอมป่วนของเรา ตากล้องก็อยากออกกล้องกับเขาด้วยนะ ขอนิดนึงนะ นี่แหละค่ะ ชีวิตหลังกล้อง ผู้อยู่เบื้องหลังของ Thee Danesan ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์ม สนุกเก็บภาพกันใหญ่เลย ทั้งน้าทั้งหลานก็เดินเล่นคุณยายก็เก็บภาพ เนี่ยเขาสนุกกับน้องแกะตัวใหญ่กันม่อนแกะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะ ที่เรามั่นใจว่าเราน่าจะมีรอบสองค่ะ หากมีโอกาสได้มา ทุกที่ละค่ะ ที่ไหนเรารู้สึกประทับใจ มักจะมีรอบสองเสมอ และนี่ก็คือทริปปิดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกไม่กี่วันก็เป็นปีหน้าแล้วนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีหน้าพิธีก็ก้าวเข้าสู่ย่างปีที่ สิบเอ็ด ขวบค่ะ จังหวะที่เราเซลฟี่ได้นั่นก็คือส่วนใหญ่พิธีเขาเดินออกจากกล้องไปแล้วเขาก็จะวิ่งเล่น เวลาที่เขาวิ่งเล่นหรือว่าเดินไปไกลๆคุณแม่น่ะเดินตามไม่ทัน เบื้องหลังก็จะเหนื่อยกันนิดนึง ดูหน้าพี่ดีอ่ะถามว่าเหนื่อยไหม บอกได้คำเดียวว่าไม่เหนื่อยครับ หมูเด้งข้ามปีอ่ะดูเอาละกัน ตอนแรกก็เรียกแปะยิ้ม ตอนนี้ก็เป็นหมูเด้งกัน วิ่งโชว์สเต็ปไปแล้วก็กลับหนึ่งกลุ่มค่ะ ขากลับบอกว่าให้วิ่งกลับมาแต่ทำไมทำคอมาแบบนั้นล่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ Thee Danesan ของเรา นานแล้วนะที่เราไม่เจอกับบรรยากาศดีๆแบบนี้ กับบรรยากาศที่รู้สึกหนาวเย็นแบบนี้ค่ะสำหรับใครที่เคยชินแล้วก็บอกว่าเย็นสบายกำลังดี หรือใครที่ไม่ชินก็จะบอกว่าอากาศค่อนข้างหนาวนะ วันที่เราไปก็จะอยู่แถวๆ สิบเจ็ด สิบแปด องศา สิบหก สิบห้า องศา ส่วนวันเขาทะเลหมอกนั้นก็คือ สิบสอง องศาค่ะโดยประมาณ ดอกไม้ก็จะเป็นดอกไม้สดดอกจริงสวยงามค่ะ กว่าจะได้พักผ่อนกว่าจะได้เที่ยวอีกทีนั้นก็ต้องรอดูวันหยุดยาวนู่นละค่ะ Thee Danesan เป็นคนที่ชอบดอกไม้ทั้งแม่ทั้งลูกค่ะทุกคน แล้วก็เก็บดอกไม้สวยๆมาฝากทุกคนด้วยนะ หลังจากที่เราดูม่อนแกะกันเรียบร้อยแล้ว สถานีต่อไปนั่นก็คือเข้าที่พักค่ะทุกคน แต่ก่อนจะเข้าที่พักเราจะแวะดูพระอาทิตย์ตกดินกันก่อนนะ หรือว่าตะเวนตกดินกันนั่นเอง คลิปนี้ขอปิดไว้แค่นี้ก่อนนะ คุณยายโบกมือบ๊ายบายให้ละ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราแม่ลูกด้วยนะ กับช่อง Thee Danesan ทุกๆแพลตฟอร์มค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ